เห็นอยู่น้ำกันลูกบ้านก็ดีใจวันไหนที่ไม่อยู่ด้วยกันลูกบ้านก็นอนไม่หลับภาษาเอ้ากะธรรมดามันงานคนละนั่นเนาะ
โอ้ย เดือนนี้ก็จะแบบ
อยู่ด้วยกันเยอะ
อืม
แต่ก็ต้องมีแบบกลางวันบางวันต้องเข้าไปดูลูกน้อง ซอก็ต้องไปซื้อผัก อยากเหนื่อยเดี๋ยวโอเคเลย เปิดทางแล้วเขาบอกว่าเจ้าก็บอกให้แน่ ว่าตะบอกคอย จริงๆแล้วที่เราไม่อยากให้ทำอะไรก็คือเรากลัวเหนื่อยเนาะเพราะว่าเขาก็มีงานร้องเพลงก็ให้เพิ่นแบบพักเก็บแห้งอยู่อะไรที่เราทำได้เราก็ทำ เพิ่นยังสิบ่ได้มาเมื่อยเด้อเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เพิ่นบอกว่าข้อยก็บ่รู้ว่าเจ้าเฮ็ดหยังแบบใดไปไส เอาโอเค ข้อยจะมีหน้าที่ให้เลย หนึ่งไปซื้อผักสองไปแมคโคร ตัวเองก็ต้องมีไอ้นั่นนี่แบบนี้มีกระเป๋าที่คาดหน้าท้องนะก็ต้องมีฮีโปยังน้อยเด้ ใส่กางเกงวอร์ม
โอ้ย ไอ้เป็นเตเสอยู่แถวนี้ เป็นตะเกาแถว
จะไปต่อที่มันนี่
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ต่อนะแต่ว่าซื้อของส่วนหลายมันสิได้ต่อได้เสียดายเงินมาเนี่ย คือสิต่อดีเนาะคือสิเสียงแบบแบบแบบ
เซ็งยำยำ